ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เข้าสู่ช่องของ Gorroreainor เองครับ แล้วผมก็อยู่กับตัวละคร ลุงเอง เอ๊ะทำไมลุงมันตัวแปลกๆกันลุง เออ ฟังไว้นะหลานๆ แม้แต่ ลิงวัดหนังก็ต้องฟังใช่ไหมเจ๊ฟังฟังอยากรู้อยากรู้ อยากรู้ใช่ไหมว่า skin ของลุงนั้นมัน ได้มายังไง ได้มายังไง อืมก็ได้จากการเอาลูกแก้วแดงไอ้ลูกแก้ว สีทองจนครบ แล้วก็ไปแลก skin นี้มา อ้าวทำไมถึงแลกอ่ะ ตัวอื่นก็มีเยอะแยะอยากเล่นโมทอสทำไมไม่เอาโมทอสอ่ะ ไม่ได้หรอกลุงชอบตัวนี้ skin มันสวยมาก แล้วมันมีเอฟเฟกต์อะไร เอฟเฟกต์ warp ก็มี เออ เชื่อนะลุง แต่ลุงจะเล่นดีแค่ไหนอ่ะ ยังไม่รู้ อ้าวลุง ไม่รู้แล้วลุงจะเล่นทำไมน่ะ เอ้ยจะเล่นทำไม เล่นทำไม ก็นั่นสิครับผมว่าจะเล่นทำไม นี่ไงนี่ นี่ขอสักที ลุงจะ ผีผลักไม่ทัน แหมผลักไม่ทันโถ่ยนี่อะเอาแล้วฉันไปกินซะ ดอเลียจะร้องเพลงให้ฟัง ลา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 เออ ดอเลียร้องเพลงยังเพราะกว่าอีลูเมียร้องเพลงโอ้ชิบหายทันทีอีลูเมียร้องเพลง First Blood โอ้ลุงถูกเปิด first blood ได้ยังไงลุง เออ ลุงก็ไม่รู้หลานๆลุงก็ไม่รู้ว่าลุงต้องทำยังไงดีเมื่อกี้ ก็ลุงเข้าไปคิดบ้างสิว่าลุงต้องใจเย็น เฮ้ยลุงก็ ลุงขอโทษ ลุงขอโทษทุกๆคน จริงๆกรงเล็บมังกร ลุง รับได้เปล่ากรงเล็บมังกรของหนูอ่ะ เอ้ยลุงรับได้หมดแล้ว อืมมานี่มานี่อืมมาใกล้ๆลุงลุงจะผลักเข้า ให้ติดกำแพง แล้วก็จะทำร้าย ไม่มีทำทำร้ายลูก จี เอ็ม อย่างฉันได้หรอก อย่าพูดนะ ลุงไม่ชอบเลย อดีตลูกรัก จี เอ็ม อย่างนั้นเหรอ กรงเล็บมังกร อย่างนั้นเหรอหืมว่ายังไงนะไม่ได้อย่างนั้นเหรอไม่มีทาง นี่ไงเอาไปกินซะ ดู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 ผลักเข้าให้ตีตี ตี ตีผลักตีตีตีแล้วก็ผลักอีกอืมนี่แหละได้มังกรมา สวยครับลุง เลือดต้องแลกด้วยเลือด เอาดาวกระจายโกโก้วะ เอ๊ะ ไฮเตะทำไมเป็นอย่างนั้นไปอ่ะ โกโกวามันอยู่ในนี้ระวังนะลุง นี่ดันลุงขังไว้แล้วไฮยาเตะจัดการที่ลุงขังมันแล้ว ไม่ไหวอะลุงผมอ่ะอ่ะ ลุงพูดอะไรไม่ได้ตอนนี้ลุงก็กลายเป็นศพไปแล้วหลานเอ้ย โกโกวาไม่ไหวโกโกวาหนีก่อนโอ้ยมันจะเอาแต่โกโกวาตัวเดียวโอ้ย วุ่นวายจริงๆเลยลุงช่วยเก็บหน่อยสิ ลุงก็ขังให้แล้วหลาน ลุงขังให้อย่างสวย แต่ลุงก็ไม่คิดเลย ว่าฮายาเตะจะไม่มี damage อะไรกับเขาเลย เอ้าทำไมซิลนอนตายตรงนั้นล่ะ ข้าโดนจุ๊บ โดนวีร่ามอบรับให้ข้า ข้าเลยต้องตายตรงนี้ งั้นเหรอ โอ้โหเราไม่ต่างกันเลยเพื่อนซิล Dark Slayer เป็นไงลิงวัดหนังสวยบอกยังเห็นไหม นี่ เอ๊ะลุงมาแล้ว นี่ลุงมาแล้วนี่ ลุงคะใจเย็นลุงหนูกำลังไปวีล่า เธอทำได้สวยมากวีล่าแต่ว่ามันไม่ได้อืมน่ารำคาญเหลือเกินดอเรีย ลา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  ขังแล้วการไอเตะ ลำโกโกวะ อืมนิดเดียวอือหือเยอะแยะจัง เพิ่มเลือดให้นะ เพิ่มให้แล้วนะวีร่า สวยค่ะนี่แหละ skill อืม skin มังกรอย่างนี้มันช่างเหมาะกับลุงจริงๆสวยมากลุงสวยจริงๆสวยครับลุงเอาเลย ลุงเอาเอาเสียงลุงหลง ลุงลงจับเลยสิเสียงก็ต้องหลง โกโกวานี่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 โกโกวารู้จักเปล่านี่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  นี่กรงเล็บมังกรนี่ เอ้ย โอ้ยอุตส่าห์โหนไปให้ได้กระแสแบบสวยงามกลายเป็นโหนไม่ได้กระแสซะได้ ได้กระแสก็บ้าดิกระแสก็ผีอ่ะ เดี๋ยวเจอพี่หน่วงเข้าให้เลย อย่านะอย่าเรียกพี่หน่วงมาหนูกลัวพี่หน่วง เฮ้ย พี่หน่วงเขาไม่มีเวลามาอยู่กับเราแล้วล่ะช่วงเนี้ย ทำไมคะลุง โอ้พี่หน่วงเขาต้องไปช่วยเหลือผู้อื่น เพิ่มเลือดนี่ไฮเตะสวยงามไหม ก็ก็ว่าว่าสวยมากเลย นี่ทาโดเคน นี่ดันเข้าไป อืม ทันโดเคน โชริวเคนยังไม่มาอีกเหรอลุงเสียงใครอ่ะ ยังยังโชริวเคนยังไม่มา แล้วเมื่อไหร่จะมาลุง ลุงก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แต่ถ้ามีจังหวะนี่ไม่เคยพลาดอยู่แล้ว ทาโดเคน เออก็ก็ว่าก็ว่าแหละก็ก็ว่าก็ช่วยเลยแล้วลุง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 เห็นไหมนั่นนั่นนั่น ทาโดเคน เอ้ยน่ารำคาญแล้วก็มานี่มามาสิ น้องดอเรีย หลานดอเรียหรอหื เข้าให้มาเอามาเลยเอาเอาเข้าไปเอาให้สุดนั่นแหละสวยมันเอา เฮ้ยลุงสวยไหมน้องโกโกวาลำสวยไหมโกโกวา ลำแบบสวยสวยชุดโกโกวาของ ของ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 ใครของลูกรัก จี เอ็ม อ่ะ สวยเปล่า อ๋อของอดีตลูกรัก จี เอ็ม อย่างนั้นเหรอใช่ใช่ลุงสวยเปล่าอ่ะผมทำได้สวยไหมนะ สวยมาก อายาเตะ ทำให้โกโกวาได้รู้ว่า มันต้องอยู่กับเธอตลอดไป เจาะนี่ทาโดเคน ถอยก่อนถอยถอย เชื่อ นี่ skin นี้มันจะสวยเหลือเกิน skin มังกร เฮ้ยอย่าอย่าทำอะไรหลานนะ คิดเหรอดอเรียว่าจะได้ยิน เออดอเรียไม่เกี่ยวนะคะ ก็ก็ กินนี่นี่ นี่เออ ติดติดนี่นี่เลยลำสวยๆตายซะ ลูกรัก จี เอ็ม อย่างนั้นเหรอ หนูเกี่ยวอะไรด้วยคะลูกปืนเธอไง ลูกปืนเธอทำให้ฉันเจ็บปวด อ๋อเหรอคะงั้นขอโทษนะคะลุงลิงหนังเจ๊ยะ ยังสวยวู้เคยเห็นหรือเปล่าล่ะลิง ลิงตัวนี้ไม่ธรรมดา คือ Black Wick Smoke ของเอ้ยเดี๋ยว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 ก็โดนหรอก โดนอะไรอีกล่ะ อย่าพูดอย่างนั้นเพื่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราได้เจ๊ง แน่นอนอยู่แล้วนี่เอาไปกินซะรู้จักหรือเปล่าพลังคลื่นเต่าของลุงอ่ะ ฮะ ลูกรัก จี เอ็ม อดีตค่ะเป็นแค่อดีต อดีตนะคะไม่ใช่ปัจจุบันปัจจุบันนั้นเป็นน้องคิกซี่ คิกซี่อายุเยอะกว่าไวโออีกยังจะมาบอกว่าไวโออายุเยอะกว่าได้ยังไง ใช่ไหมลุง ลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครอายุเยอะกว่ากันใครอยู่เป็นพันปีล้านปีช่างเขา เฮ้ยอย่าจับลุงขอร้องเฮ้อตายด้วยกาลเวลาของผมซะลุง กรงเล็บมังกรนี่โหนไปเกือบได้กินแล้วแต่ขอโทษนะคะลุงหนูทำไม่ได้ค่ะ ไม่เป็นไรหรอกหลานเอ้ย ลุงก็ทำใจละเจี๊ยก เป็นไงล่ะซิว โดนกระบองทุบซะบ้าง เออเออ ซิวอย่างข้า คงตั้งตัวไม่ทันอ้าโดนจับช่วยด้วยค่ะโดนจับโอ้ยฮายาเตะไม่ช่วยหนูเลย เออลำโกโกวาไม่ทันจะไปช่วยได้ยังไงเออเอ๋ไหมล่าสุดลำก็ยังไม่ทันโกโกวาอยู่ไหน เออโดนลูกเจมยิงช่วยด้วยค่ะ นี่ตายซะ อ่ะลุง หนูสาวลูกปืนให้วีล่ากินแล้วแต่หนูก็ไม่รอดพลังของลุงแล้วก็ไม่รอดกับ ฮายาเตะ โกโกวารู้จักหรือเปล่ารู้จักโกโกวาหรือเปล่า ขังลุงอย่างนั้นหรอลุงก็ขังคืนได้เจ๊เจ๊ ถอยถอย ลุงขอโทษ ลุงตั้งตัวไม่ทันลุงขอโทษ ลุงบอกแล้วว่าอย่าเข้าไปเจ๊เจ๊เจ๊ยอแจ๊กโอ้โหแจ๊กเยอะเยอะเหลือเกิน นี่กรงเล็บมังกรนี่สวยงามเอาอีกไหมล่ะเอาอีกเหรอมาสิ มาสิเออเออโดนไฮยาเตะไม่ใช่ ดาซี่ ฮะเป็นไงล่ะบังอาจดูการเวลาดูถูกพลังเวลาของผม เป็นไง เออลุงกำลังไปเดี๋ยวเจอลุงแน่นอน เดี๋ยวลุงเก็บให้รวมตัวกันเลย รวมกันสิทุกคน รวมกันเราจะชนะแต่ถ้าแยกกันเราสู้ไม่ได้ แต่ฝั่งนั้นเขาก็มีแต่ตัวบางๆนะคะ ก็เห็นอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่เห็น เฮ้ยลุงก็แค่ คนที่เดินผ่านทางมา ต้องการจะช่วยเหลือ ถ้าหลานคนไหนเรียกความช่วยเหลือ ลุงก็จะไปทันที เจ๊กเจ๊กยังไม่ต้องการ มาทางนี้เลยค่ะลุงด่วนๆเลย ก็ก็ว้าก็ว่างั้นรีบเถอะลุงก็ก็ว้าไม่ไหวแล้วโอ้ย ลิงว่า ทุบเข้าไปทุบทุบทีหนึ่งทุบอีกทุบแล้วก็ทุบอีกทุบไม่ตายเนี่ยลุง โอ้ยลุงก็ไม่รู้จะทำไงถ้ามันไม่ตายลุงก็ทำอะไรไม่ได้หรอกหลานๆเอ้ย แล้วยังไงลุงลุงยังไงอะ ลิง เองก็จัดการเองสิวะ ลุงเขาเกี่ยวอะไรด้วยอะ ลุงก็เกี่ยวสิลุงก็ต้องมาช่วยพวกผมแน่ เฮ้ยนั่นเสียงลิงเหรอ ปกติต้องลิง นี่เป็นไงล่ะเอาความรักของฉันไปเลยรับไปซะ ไวโอไม่ใช่ไวโอสิอเลสเตอร์นี่นาที่ตาย และฉันก็ตายตามเพราะไม่มีใครอยู่ช่วยแหละลุงมาช่วยหนูหน่อยสิ โกโกวาอย่าเพิ่งพากระชอกโกโกวาตีนี่ก่อน โอ้ยมันเสียงหลายเสียงเหลือเกินเอาสลงหมดแล้วเนี่ยใครเป็นใครกันแน่เนี่ย ลุงก็ไม่ทราบลุงก็ไม่รู้นั่นซิวมาลุงเห็นซิว เฮ้ยคิวของซิวทำอะไรลุงไม่ได้เลยได้สิ เกือบตายเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่า แต่ว่ายังไง นี่ลุงขอนะ เอาไปแล้วลุง ทาโดเคนโดนโดน ทุบเข้าให้ตายไปเลยซิวเป็นไงล่ะโดนลิงทุบ ลิงทุบเป็นไงบ้างโอ้เกลียดเสียงลิงชิบหายเลยรีบเปลี่ยนเสียงกลับมาแล้วลิงเสียงแบบเข้มๆหน่อย จัดให้เดี๋ยวอยากรู้จักวูคองใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้เจ๊กเจ๊กวูคองเอาไปไหนกันหมดโอ้โห ขออภัยครับลุงขอครับลุง ขอโทษนะคะลุงที่ทิ้งไว้อย่างนั้น โอ้ไปไหนกันหมดเนี่ยโอ้อยู่ๆก็ทิ้งลุงโอ้ลุงอุตส่าห์ล็อกอย่างสวย โอ้ยเนาะทิ้งลุงกันได้ลงคอหลานๆแล้วก็ตุยกันหมดอ้าวงานนี้ สวยแน่นอนเลย วุ่นวายละงานนี้อะเจาะได้ตัวหนึ่งก็ยังดี เอา จะฆ่าเยอะทำไมไม่จบ ที่ป้อมมันก็ใช่ก็บอกแล้วว่าจะจบป้อมแต่มันไม่มีใครช่วยอะสิ โอ้ยลิงก็พยายามจะตีป้อมลุงก็เห็นใจอยู่ทาโดเคน ว่ายังไงนะใครบังอาจอืมป้อมแตก และทีนี้จะทำยังไงกันดีล่ะนี่จุ๊บไปทีหนึ่งโอ้ยไม่โดนมันน่ะลุง ไม่เกี่ยวอะไรกับลุงเลย กินมังกรต้องทำงานรู้จักเทพมังกรหรือเปล่า ลุงน่ะเคยเป็นเทพแห่งมังกรนะมันใช่อะลุง ใช่สิ เคยเป็น เคยเป็นเทพผู้กดขี่ผู้อื่น ไม่อะว่าไม่ใช่ละลุง ลุงมั่วละลุง เทพอะไรกดขี่มนุษย์กดขี่คนอื่นไปเลยเถอะทั้งที่เขาปลดปล่อย ลุงก็ไม่ได้สนใจอะไรหรอก ลุงก็แค่อยากจะได้ดาวนี้เท่านั้น อยากจะได้ชัยชนะ มาเป็นของตัวเองนี่นะ เฮ้ยลุงทำไมเสียงเปลี่ยนไฟเข้มจัง ไฮยาเตะก็โกวะก็ว่างั้นแหละ เสียงลุงมันเข้มขึ้นยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวลุงจัดให้ มานี่มามาสิมาเฮ้ยลุงฟิก้าไปไหนลุงทิ้งหนูทำไม ลุงขอโทษ พอดีมันมาเยอะไปหน่อย ถอยไฮยาเตะถอยด่วนๆผมถอยครับ ผมรับทุกคำสั่งของลุงครับ โกโกวาโกโกวาโกโกวา โกโกวา นั่นจะร้องหาโกโกวาไปถึงไหนเนี่ยฮะตัวนั้นน่ะ นี่นี่ปลาดาวปลาปลาปลาโกโกวานี่ปลาปลาลิงวัดหนังสวยงาม ลิงวัดหนังทำได้สวย แต่ เออตายด้วยอะไร ตายด้วย คิว ของซิล โอ้ยต้องทำยังไงดีเนี่ย ลุงคนเดียวก็ไม่ไหวมาแล้วมาแล้วมาแล้วเม็ดลุงมาแล้ว เคนนี่โอ้โหไฮยาเตะสวยสวยงานนี้สวนกลับแบบด่วนๆพวกเรารีบจบเกมแล้วเร็วเร็วเร็วสวยสวยไปแล้วเร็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 วคลิปกำลังมาคลิปกำลังมาเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปรีบจบรีบจบเร็ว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 นี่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 เดี๋ยวลุงจัดให้ไฮยาเตะใจเย็นไฮยาเตะ flicker เข้าไป flicker โยกอีกทีหนึ่งโยกผมมาลง ปล่อยมันโยกไปเถอะหลานเอ้ยเรารีบชนะเร็วเร็วเร็วเราไม่มีโอกาสอีกแล้ว เราต้องรอโอกาสนี้เท่านั้น ปิ้ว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 นี่รู้จักเปล่า ดาวกระจายโกโกวา นี่โหนโหนให้ได้กระแสนี่ลุงดูสิโหนยังไงให้ได้กระแส ไม่ตายซะอืมอืมลุงล็อกอะไรของลุงคะล็อกว่าวขนาดนั้นลุงจะล็อกทำไมคะ อืมโกโกวาอย่าโกโกวาสวยงาม ลุง สวยอะสวยแน่นอนแต่จะสวยหรือเปล่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้รีบชนะก่อนเถอะก่อนที่เราจะแพ้ ไม่งั้น เราจะแพ้เขานะ เอาเลยลุงจัดการนะลุง ไฮยาเตะ ฝาก ฝากด้วยเอ้ยไปไหนกันหมดเอ้ยไฮยาเตะตีป้อมทีเอ้ยตีป้อมแล้วโอ้โหสวยงามไฮยาเตะ โอ้ยร้านไฮยาเตะก็ทำได้ดีเป็นไงครับลุง ทำได้แล้วเห็นไหมได้รับชัยชนะด้วย ยังไงถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจผม จะดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามกันจนถึง เจ็ดสิบเอ็ด sub นะครับยังไงก็ช่วยติดตามกันตลอดไปนะครับแล้วขอบคุณครับผม เอาแล้วใครจะได้ละ เห็นไหมลุงก็ยังได้ดีไฮยาเตะเอง โกโกวาได้ คุณลุงโกโกวา